Cak nyangok ge?
Nyangok doh. Cak nyangok ge?
Nyangok doh.
Pai tak gi mano tu? Cak cak tak amat.
Nanti lo, tunggu แฟนฉัน lo.
Gitu kok nu lama gawe mungkin.
Wah, malah budak tuo ni. Alah, gapo lah eh? Wah, malah sungguh mu ni dah, malah nak kagok, gajin tok mitok duit, mitok muto. Oh, letih aku. Apo namo budok hau lah.
Oh lah, ngepek atuk ni. Cacak ah.
Apo aku nak cak dah ni?
Oh lah, mulut udah mak aku.
Udah kamu yang lah. Lah. Mai cak ni kuno pucak ni. Malah mu.
Mek, mai si muto eh, gi wak ngan eh.
Kamu keno gi wak ngan sungguh tu. Kamu nak gi kok lain. Sudah wak ngan kelik mai selalu dah. Oh lah. Ha, ambik je lah.
Ha, tok leh. Keno ni. Ha, buke nak ci muto ni. Nak ci ame. Eh, datuk tuo ni nak ajar sikit ni. Mek, buke nak ci muto ni. Ci ame. Nipu datuk ni.
Nipu gapo, hang mu nak ngenak, lah ku tahu doh, mu tak ado nak gi mak, tak ado nak gi wak ngan kali. Alah, mu nak gi buat muto, lah ku tahu itu. Alah, mu ni panah hudoh. Gupoh hudoh dok, panah mu pun hudoh. Mu tak ado ngurus sikit bau. Ku yangok ni, tak ku yangok ni, ha.
Eh, datuk ni nampak nak ajar ni.
Nak ajar elok, ha. Manih. Ha, muto, ambik je dah muto. Lah, kena turun gila.
เมื่อไหร่คุณหมื่นจะมาหาการะเกดเนี่ย
คุณหมื่นหรือคุณมืด
อ๋อ เจ้ารอนานแล้วเพคะ
Okey.
Hei, napok anok ku dok? Naik muto nge kawe ku yo gi mano hau? Napok dok? Hei! Hei! Alah dio dik. Hu, tak wah.
Tu, tu bi tu. Anak joget tu. Oh, gapo? Lek ah. Okey.
เฮ้ย พวกเธอไม่ต้องไปสนใจหรอก พวกเด็กเร่ร่อน พวกสร้างความรำคาญให้กับพวกเราเนี่ย
เฮ้ย ไม่เป็นไร เราสามารถผลิตนาฏศิลป์ให้กับชาวบ้านเข้าใจคำว่า To be number one คือการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ไม่ใช่การเต้น การร้อง โดยการใช้ทุนวัฒนธรรมภาษามลายูในการอธิบายโครงการอีกด้วยครับ
Oh, lama weh tak masuk, semua hidung lah ni.
Masuk ini tak tahu siapa. Dah dadu.
Kawe budok ni, dio ke budok ketong. Tak leh, tak leh, keno gi lare mari. Puok mung, duk ke budok ketong. Wow, tak ado tino garek mung ni. นี่เหรอเยาวชนไทย
Pak nak ke masuk ชมรม To be number one ni? Dia tiap joget apo?
Habih air ketong. Oh, tak keno make lah puok mung. Tak ado pedoh macam saya anok ku.
Pok mung tak suruh pake daroh lah air ketung. Tupoh tupoh doh. Mai ku nok bagi kena ชมรม To be number one จะไอร้อง
Gi ah nok gi ah.
ชมรม To be number one ชุมชนเจาะไอร้องยินดีต้อนรับจ้า เดี๋ยว เราไปเข้าข้างในก่อนนะ ไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ของ To Be Number One ดูว่าเรามีการทำอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปเลย ไป
กิจกรรมจิตอาสา
เป็นหน้าที่ของทุกคน
เพื่อพัฒนาชุมชน
โดยประชารัฐยั่งยืน
พวกเราชมรม To Be Number One ชุมชนเจาะไอร้อง
จังหวัดนราธิวาส เป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมจักรีนี เป็นประธานชมรมครับ
ดิฉันจักกี้สโนว์ เป็นรองประธานชมรมค่ะ
ดิฉันจักกี้ดาด้า เป็นเลขาธิการค่ะ
และก็ผมจักกี้เชอรี่ เป็นเหรัญญิกของชมรมครับ
การเปลี่ยนแปลงทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมือง ส่งผลให้ชุมชนเจาะไอร้องมีการเปลี่ยนแปลงจากสังคมชนบท สู่สังคมกึ่งชนบท และแหล่งจำหน่ายของยาเสพติดระบาดเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ชุมชนเจาะไอร้องเป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่น และเป็นทางผ่านสำหรับพ่อค้าในการนำยาเสพติดมาจำหน่ายในชุมชน
ส่งผลให้ชุมชนเจาะไอร้องรู้ถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน เพื่อสามารถปกป้องเยาวชนจากปัญหาดังกล่าว จึงได้ให้ความสำคัญ
โอ้
การรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์หลักของชมรม To Be Number One ชุมชนเจาะไอร้องครับ ซึ่งเป็นศูนย์เพื่อนใจนะครับ ในการปรับทุกข์สร้างสุข แก้ปัญหา แล้วก็พัฒนา EQ นะครับ เราก็เวลาเราเครียดเจอปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรัก เรื่องยาเสพติดนะครับ เราก็ทุกคนสามารถมาบริการได้นะครับ ซึ่งเรามีพยาบาลจิตเวชนะครับ มาให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เชิญเข้ามาครับ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับ พาน้องๆ มาครับ
อ๋อ ค่ะ ดีมากๆ ค่ะลูก ค่ะ ดีมากๆ ค่ะ เชิญนั่งค่ะ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One นะคะ ถ้าลูกๆ มีปัญหาอะไรสามารถมาปรึกษาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ผิวพรรณ หรือว่ายาเสพติดต่างๆ นะคะลูก เราสามารถให้คำปรึกษาได้ แล้วเรายังมีแพทย์ที่เป็นที่ปรึกษาของเรานะคะ มาให้คำปรึกษาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะคะ ยินดีเสมอนะคะ ยินดีต้อนรับ
ครับ สวัสดีครับ ผมในนามประธานศูนย์อาชาบำบัดเจาะไอร้องครับผม ซึ่งศูนย์อาชาบำบัดร่วมกับชมรม To Be Number One ซึ่งกิจกรรมของศูนย์อาชาบำบัดของอำเภอเจาะไอร้องร่วมกับ To Be Number One เป็นการบำบัดเด็กออทิสติก เพื่อที่จะเข้ามาบำบัดในศูนย์อาชาบำบัด ซึ่งศูนย์อาชาบำบัดได้ร่วมกับชมรม To Be Number One
Nasi kudo ni. Tunggu lu lah kudo. Make kok ku dulu lah. Lekak, lekak. Agak-agak.
โครงการใครติดยายกมือขึ้น ซึ่งกิจกรรมของเราคือหากเราพบกลุ่มเสี่ยง ทางชมรมก็จะมีการพูดคุยและให้กำลังใจ โดยการเข้ามามีส่วนร่วมในอาชาบำบัด โดยมีผู้ที่ติดยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดจากโรงพยาบาลเจาะไอร้องนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพจากผู้ที่ผ่านการบำบัดยาเสพติด ซึ่งได้เรียนรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างพื้นฐานการก่อสร้างศาลาพักใจนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าสำนักงานชมรม To Be Number One ชุมชนเจาะไอร้องค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำพิมเสนน้ำค่ะ
ทางชมรม To Be Number One หารายได้เข้าชมรมในการผลิตสินค้าที่เราผลิตขึ้นมาเอง คือพิมเสนน้ำ ขั้นตอนการทำมีดังนี้ค่ะ ใส่การบูรลงไป และตามด้วยเมนทอล หลังจากนั้นคนให้เข้ากันจนเป็นน้ำใสๆ ค่ะ หลังจากนั้นนำบรรจุใส่ขวดและติดสติกเกอร์แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราได้ลงทุนซื้อวัตถุดิบต่างๆ นะคะ 1,000 บาทค่ะ แล้วก็ได้รับกำไรจากการขายครั้งละ 300 บาทนั่นเองค่ะ
นะครับน้องๆ ต่อไปจะเป็นของความภาคภูมิใจของกิจกรรมของชมรม To Be Number One ชุมชนเจาะไอร้องนะครับ เราได้ทำกิจกรรมมากมาย เช่น การแข่งขันขี่ม้า ซึ่งจะแบ่งเป็นระดับชุมชนและระดับจังหวัด ของเราก็ได้รับรางวัลกิจกรรมต่างๆ มากมายครับ ต่อไปสมาชิกเราได้ร่วมแข่งขันมอเตอร์ครอส ได้รับรางวัลมากมายเช่นเดียวกันครับ และที่สำคัญเราได้ร่วมแข่งขันนำเสนอ To Be Number One ในระดับภาคใต้ จนได้รับรางวัลดีเด่นในระดับภาคใต้ และเป็นตัวแทนในการไปนำเสนอระดับประเทศอีกด้วยครับ
Adik ni ใบสมัคร deh. Ha, lepas tu tulih, sini tulih บัตรประชาชน Ingat deh. Ha, lepas tulih namo, lepas tu tik-tik deh. Lepas tu เซ็น สุดท้าย เซ็น Ha, lepas adik buleh mari main กิจกรรม ngan kak lah. Lepas tu Ni baju ชมรม To Be Number One hok Cherong, dio ado baju hok dio. Oh, ni baju ni denge เข็มกลัด To Be Number One. Ado kito pakai kemah กิจกรรม deh.
To be number one, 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 to be number one.
พวกเราชมรม To Be Number One ชุมชนแจร้อง
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด บ๊ายบาย
Anok ฉัน jadi masuk ชมรม To Be Number One doh. Nok gi semak tek ฉัน. Hei.
คุณหมื่นหรือคุณหมึก
เมื่อไหร่คุณหมื่นจะมาหาการะเกดเนี่ย
โหยหาความรักความเมตตา
Kito yak patah po.